สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกันเป็นครั้งที่2ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ2กับคุณครู sunisa saibua นะคะ วันนี้เรายังเรียนเรื่องความหลากหลายของระบบนิเวศอยู่นะคะ เนื้อหาของวันนี้ยังเป็นเนื้อหาในเรื่องไบโอมนะคะ ชนิดของไบโอม ซึ่งครูสอนไปแล้วว่ามี7ชนิด สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องไบโอมทุนด้าหมายเลข7 แล้วก็ไบโอมป่าสนหมายเลข6นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องไบโอมทะเลทรายหมายเลข1 ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นหมายเลข4 แล้วก็ป่าผลัดใบในเขตอบอุ่นหมายเลข5นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เด็กๆคะมาเริ่มที่ไบโอมป่าผลัดใบในเขตอบอุ่นก่อนนะคะ ชื่อก็บอกว่าป่าผลัดใบในเขตอบอุ่นนะคะ มีลักษณะเป็นยังไงก็คืออยู่ละติจูดระหว่าง 30-60 องศาเหนือ อยู่ด้านโซนเหนือนะคะ เส้นศูนย์สูตรอยู่ตรงนี้นะ ละติจูดที่ 0 องศานะคะ มีน้ำฝนประมาณ 500-900 มิลลิเมตรต่อปี ถือว่ามีน้ำฝนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ลักษณะสำคัญของเขาคือมีอากาศค่อนข้างเย็น ฤดูร้อนอบอุ่น ฤดูหนาวไม่หนาวมาก มีความชื้นเพียงพอจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ กรอบรูปนี้เป็นสีเขียวเนาะ ฉะนั้นถ้าเด็กๆจะสังเกตในแผนที่นี้ บริเวณที่มีสีเขียวเป็นป่าผลัดใบเขียวอบอุ่นก็จะอยู่บริเวณนี้ ใกล้ๆประเทศเราเลยเนาะ บริเวณนี้ นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ นะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเราจะพบพืชแล้วก็สัตว์ประเภทไหนในป่าผลัดใบเขตอบอุ่นนะคะ มาดูพืชก่อนนะคะ พืชส่วนใหญ่เป็นพืชใบไม้กว้าง ใบกว้างๆอะค่ะ ลักษณะสำคัญของเขาก็คือต้นไม้จะผลัดใบก่อนถึงฤดูหนาว และเริ่มผลิใบอีกครั้งเมื่อฤดูหนาวผ่านไป ก็คือเป็นพืชผลัดใบ บริเวณนี้ บริเวณป่าผลัดใบเขตอบอุ่นเนี่ยจะเป็นภูมิประเทศที่สวยงามนะคะ เพราะว่าใบไม้เขาจะมีการเปลี่ยนสีนะคะ พืชที่พบเช่นเมเปิล เมเปิลคือหมายเลข1นี่นะคะ โอ๊กหมายเลข2นะคะ สังเกตว่าใบมันสวย สีก็สวยนะคะ เชสนัทหมายเลข3นะคะ แล้วก็บีดหมายเลข4นะคะ ใบไม้จะมีสีแตกต่างกันทำให้สวยงามมากนะคะ สัตว์ที่พบก็เป็นพวกสุนัขป่าสีเทา รูปนี้นะคะ สุนัขป่าสีเทา กวางเอลนะคะ ยกตัวอย่างแค่นี้นะคะ สำหรับบริเวณที่พบไบโอมป่าผลัดใบในเขตอบอุ่นเนี่ยนะคะ เราจะพบส่วนไหนของโลกบ้างนะคะครูขอยกตัวอย่างที่เริ่มที่1ก่อนนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นจะอยู่บริเวณนี้ เพราะว่าธงชาติอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณที่เป็นสีเขียวเหมือนกรอบที่ครูพูดนี้จะเป็นบริเวณไบโอมป่าผลัดใบเขตอบอุ่นนะคะ ที่ครูบอกไปแล้วว่ามันผลัดใบเพราะมันจะต้องทิ้งใบ ในฤดูหนาว แล้วก็ในฤดู ฝนก็จะเริ่มผลิใบอีกครั้งนะคะ พบในญี่ปุ่น ในจีนนะคะ จีน นะคะ แล้วก็ เกาหลีใต้นะคะ เกาหลีใต้จะเป็นไบโอมป่าผลัดใบเขตอบอุ่น แต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะเป็นแบบ ไทก้าค่ะ มีอากาศหนาวกว่ามากนะคะ จริงๆไบโอมป่าผลัดใบเขตอบอุ่นเนี่ยค่ะ ถึงมันจะบอกว่าอบอุ่น แต่จริงๆแล้วฤดูหนาวมันหนาวมากนะคะ แต่ฤดูร้อนอบอุ่นดี แล้วก็เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มันจะทำให้เกิดการผลัดใบ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็มียุโรปค่ะ ยุโรปนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีบริเวณอเมริกาเหนือค่ะ อยู่แถวนี้นะคะ สำหรับไบโอมในเขตอบอุ่นอีกอย่างที่เด็กๆจะพบนอกจาก แบบต้นไม้แบบผลัดใบแล้วนะคะ เด็กๆยังพบทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะ บริเวณนี้จะเป็นทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นเนี่ย ใบไม้ต้นไม้จะไม่ผลัดใบ แต่จะเป็นบริเวณทุ่งหญ้ากว้างๆ มีพืชเป็นพวกหญ้านะคะ เหมาะสำหรับการปศุสัตว์อะไรพวกนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น พบละติจูดที่ 30-50 องศาเหนือ นะคะ ปริมาณน้ำฝนประมาณ 500-900 มิลลิเมตร เหมือนไบโอมป่าผลัดใบเลยนะคะ ว่าฝนตกเยอะอยู่นะคะ ลักษณะจะเป็นพื้นที่ราบโล่งปกคลุมด้วยหญ้าที่สูงประมาณ 30-50 เซนติเมตร สูงกว่าความยาว 1 ไม้บรรทัดนะคะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ พืชที่พบก็เช่นหญ้าขนนะคะ หญ้าขน ฝรั่งเรียกว่า buffalo grass นะคะ คือรูปนี้นะคะ หญ้าขน แถวบ้านเราก็มีนะเด็กๆ หญ้าขน ต่อไปหญ้าไรซ์แกสนะคะ จะเป็นแบบนี้เหมือนต้นข้าวอะค่ะ แต่ไม่ใช่ แต่เป็นต้นหญ้านะคะ สัตว์ที่พบก็มีสุนัขป่า สุนัขจิ้งจอก สกังค์ ตั๊กแตน แมงมุมนะคะ เป็นบริเวณสีส้มเนาะ เด็กๆดูในแผนที่เด็กๆต้องดูที่เป็นสีส้มนะคะ พบว่ากระจายอยู่ทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้เลยเนาะ สีส้มอย่างเงี้ยนะคะ ซีกโลกใต้อันนี้ทวีปออสเตรเลียนะคะ ก็มี อเมริกาใต้ก็มีนะคะ แอฟริกายังมีเลยค่ะบริเวณนี้นะคะ กระจายทั่วเลยนะคะ ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น เมื่อกี้ไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะครูบอกว่าพบกระจายไปทั่วโลกเลยครูขอยกตัวอย่างที่พบบางประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกานะคะสหรัฐอเมริกาอยู่บริเวณนี้ อยู่ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มองโกเลียก็อยู่แถบจีนเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆจีนนะคะ มองโกเลีย รัสเซีย รัสเซียกับมองโกเลียอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เด็กๆ รัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มาก ตรงนี้เนาะสีม่วงก็จริง แต่ว่าเขามีลักษณะไบโอมหลายรูปแบบ จีนก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจีนก็เป็นประเทศที่ใหญ่ ฉะนั้นเขาก็จะมีลักษณะไบโอมหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะอาร์เจนตินา บราซิล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไบโอมทุ่งหญ้าเขียวอุ่นเด็กๆให้ดูจากสีส้มนะคะ ออสเตรเลียก็มีเนาะ ตรงนี้นะคะ นี่ออสเตรเลียนะคะ เป็นเกาะเนาะ มีเยอะมากเลยนะคะ ถือเป็นไบโอมที่มีพบหลากหลายบริเวณทั่วโลกเลยนะคะ ไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะสำหรับไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะ เขาจะมีชื่อเรียกตามประเทศที่พบนะคะ ไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นเขาเรียกว่า temperate grassland เนี่ยนะคะ พบอย่างเช่น ถ้าเป็นพบในรัสเซียกับมองโกเลียจะเรียกว่าทุ่งหญ้าสเตปนะคะ มันเป็นทุ่งหญ้าเขตอุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเรียกชื่อตามประเทศที่พบนะคะ ยกตัวอย่างที่ครูบอกไปว่าทุ่งหญ้าสเตปพบในรัสเซียและมองโกเลีย รัสเซียคือนี่นะคะ มองโกเลียคือนี่นะคะแล้วก็มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าทุ่งหญ้าแพมพาส ทุ่งหญ้าแพมพาสจะพบในประเทศอาร์เจนตินา เด็กดูนะคะ จะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยแต่มีทุ่งหญ้าแล้วจะมีสัตว์เยอะนะคะ ถ้าพบในทวีปอเมริกาเหนือพวกสหรัฐอเมริกาจะเรียกว่าทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะ รูปนี้นะคะไบโอมสุดท้ายที่เราจะเรียนในครั้งนี้ก็คือไบโอมทะเลทรายนะคะ Deserts นะคะ ไบโอมทะเลทรายจะใช้กรอบสีเหลืองนะคะ ให้เด็กสังเกตนะคะ สีเหลืองกรอบนี้นะคะ จะพบกระจายอยู่ทั่วโลกเช่นกันนะคะ แต่บริเวณที่จะพบมากที่สุดคือบริเวณแถวนี้ ก็คืออาหรับนะคะมาดูลักษณะของไบโอมทะเลทรายก่อนนะคะ อยู่ระหว่างละติจูดที่ 0 ถึง 30 องศาเหนือ 0 คือ เส้นศูนย์สูตรบริเวณนี้เนาะ0เนาะไปถึง 30 องศาเหนือ ปริมาณน้ำฝนน้อยมากนะคะ 0 ถึง 50 มิลลิเมตรต่อปี หมายความว่าบางบริเวณเนี่ย 1 ปีฝนไม่ตกเลย นั่นคือปริมาณน้ำฝนเท่ากับ 0 บางบริเวณ 10 ปีถึงจะมีฝน 1 ครั้งนะคะ ลักษณะคือมีอากาศร้อนจัด แห้งแล้งมาก พืชจะเจริญเติบโตได้ดีในแหล่งโอเอซิส แหล่งโอเอซิสก็คือบริเวณแหล่งน้ำบริเวณในทะเลทรายนะคะ ในรูปนี้นะคะ แหล่งน้ำอย่างนี้ก็คือพืชจะเจริญเติบโตได้ในบริเวณนี้นะคะ ไบโอมทะเลทรายเนี่ยพืชกับสัตว์จะต้องมีการปรับตัวอย่างมากนะคะ เพื่อให้สมดุลน้ำในร่างกายอยู่ได้นะคะ พืชที่พบเช่น กระบองเพชร กระบองเพชรต้องปรับตัวเปลี่ยนใบเป็นหนามนะคะ เพื่อลดการคายน้ำ เพื่อให้รักษาปริมาณน้ำในร่างกายให้สมดุลนะคะ สัตว์ที่พบได้แก่กิ้งก่าทะเลทราย แมงป่องทะเลทราย สุนัขจิ้งจอกทะเลทราย สัตว์พวกนี้ก็ต้องปรับตัว ส่วนใหญ่จะออกหากินในเวลากลางคืน ซึ่งอากาศ ไม่ร้อนจัดแล้วแต่หนาวจัดแทนนะคะ มีการปรับตัวอย่างมากสำหรับไบโอมทะเลทรายนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณไบโอมทะเลทรายนะคะ ต้องปรับตัวสุดๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะเด็กๆว่าไบโอมทะเลทรายพบในประเทศใดบ้างครูบอกแล้วว่า กรอบพื้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นพบบริเวณไบโอมทะเลทรายให้เด็กดู ในรูปแผนที่โลกนี้นะคะครูขอยกตัวอย่างเช่นทะเลทรายซาฮารานะคะ จะพบในแถบ ทวีปแอฟริกาแถวนี้นะคะ ก็จะมีพวกประเทศอียิปต์มีเยอะมากค่ะประมาณเกือบ 20 ประเทศนะคะ ที่ทะเลทรายซาฮาราเนี่ยวางตัวอยู่นะคะ แต่อียิปต์อยู่ตรงนี้นี่นะคะ คือแผนที่รูปนี้นะคะ ทะเลทรายโกบีจะพบในประเทศจีน จริงๆแล้วก็คือประเทศมองโกเลีย มองโกเลียเป็นเขตปกครองหนึ่งของจีนนะคะ จะมีทะเลทรายด้วยนะคะ แล้วยกตัวอย่างอีกอันนึงทะเลทรายอาบูดาบี อาบูดาบีจะอยู่ใน สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ก็จะมีทะเลทรายอยู่ นอกจากที่ครูพูดมายังพบทะเลทรายในทวีปออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ อเมริกาใต้ อเมริกาเหนือ ก็คือแถบใน ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มี ไบโอมทะเลทรายด้วยนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ เขาก็จะมีไบโอมหลายประเภทอยู่ในประเทศของเขาอะนะคะ สำหรับสไลด์สุดท้ายนี้เป็นรูปทะเลทรายที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ อย่างนี้เป็นทะเลทรายโกบีในมองโกเลีย ซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษของจีนนะคะ อันนี้ทะเลทรายซาฮารานะคะ อยู่ในทวีปแอฟริกาเนาะ มีหลายประเทศที่มีทะเลทรายซาฮาราพาดผ่านเนาะ อันนี้ทะเลทรายอาบูดาบี ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ น่าเที่ยวมากเลยนะคะอาบูดาบีเขาจะมีแบบเหมือนโรงแรมอยู่บนทะเลทรายให้คนไปเที่ยวกันได้นะคะ สัปดาห์นี้จบแล้วนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ